สมูทตี้โบว์ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผม recommend เพื่อนๆมากๆเลยครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาทำอาหารช่วงเวลาเช้าๆเร่งรีบใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะกินอาหารที่มันครบถ้วนสารอาหารเยอะแล้วก็อิ่มท้องด้วยสมูทตี้โบว์เนี่ยถือเป็นหนึ่งเมนูที่ผมแนะนำมากๆเลยครับในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันสมูทตี้โบว์3สูตรด้วยกันครับรับรองเพื่อนๆจะหลงรักการกินสมูทตี้โบว์แน่นอนครับสมูทตี้โบว์นะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเราสามารถเตรียมอาหารเตรียมวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเตรียมล่วงหน้าได้เป็นเดือนๆเลยนะครับแล้วส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องเตรียมล่วงหน้าแล้วก็ใช้เวลาในการเตรียมไม่นานเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกวัตถุดิบที่เป็นแช่แข็งเวลาเราเอาไปแช่แข็งเนี่ยเราสามารถเก็บได้6เดือนหรือเผลอๆเป็นปีเลยนะผลไม้ต่างๆที่เราซื้อมานะครับแล้วมีการเหลือเกิดขึ้นเราสามารถหั่นเก็บไว้แล้วแช่แข็งได้เลยสามารถเอามาทำเป็นสมูทตี้โบว์ได้นะครับในคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันทั้งหมด3สูตรด้วยกันครับเป็นเมนูคลาสสิกเป็นเมนูที่ใครหลายคนติดใจแน่นอนให้ใครกินรับรองก็อร่อยนะครับเมนูที่1เป็นเบอร์รี่สมูทตี้โบว์เมนูที่2เป็นมอคค่าสมูทตี้โบว์ครับและเมนูที่3เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้โบว์ครับก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดสนับสนุนช่อง vegan lokaa ไว้ด้วยนะครับทุกๆการสนับสนุนของเพื่อนๆจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าวัตถุดิบแล้วก็ค่าถ่ายทำต่างๆรวมถึงค่าทีมงานของ vegan lokaa ด้วยครับตอนนี้เราก็จะมีเว็บไซต์นะครับมีทีมงานคอยช่วยสนับสนุนช่อง vegan lokaa ให้สามารถทำอาหารทำคอนเทนต์ทำเมนูต่างๆเนี่ยออกมาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยสนับสนุนช่อง vegan lokaa ครับ
คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก kaykay protein ผงถั่วลันเตาออร์แกนิก 1 สกู๊ปให้โปรตีนสูงถึง 7 กรัม จุดเด่นของยี่ห้อนี้คือไม่ใส่สารปรุงแต่ง ไม่ปรุงรสอื่นๆ และไม่ผสมน้ำตาลด้วยครับ สามารถใส่สมูทตี้ ใส่ซุป หรือผสมน้ำเปล่าชงก็ได้เช่นเดียวกัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแหล่งโปรตีนจากพืช ผู้ที่แพ้ถั่วเหลือง แพ้นมวัว แพ้กลูเตน และผู้ที่ดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่สนใจผมจะแนบลิงก์และรายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
สูตรที่1นะครับเราจะมาทำเบอร์รี่สมูทตี้โบว์เป็นสูตรคลาสสิกเลยนะครับอุปกรณ์อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ blender นั่นเองนะครับ blender ที่ผมใช้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่คนด้วยเห็นไหมครับว่ามันจะมีที่คนด้วยแล้วก็มันจะไม่กระเด็นเวลาเราปั่นนะครับ ส่วนใครไม่มีโถปั่นแบบผมเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆสามารถใช้แบบนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าต้องมี tamper นะครับหรือว่าที่คนที่เวลาปั่นตรงกลางนะครับเพราะว่าสมูทตี้โบว์เนี่ยมันจะมีความข้นหนืดมีความเป็นไอศครีมนิดๆนะครับมันจะไม่เหลวมากเหมือนเป็นสมูทตี้เพราะฉะนั้นควรจะมีตัวที่คนด้วยนะครับ สมูทตี้โบว์ของผมเนี่ยที่จะทำเนี่ย portion หนึ่งเนี่ยมันจะประมาณนี้ portion ที่ผมทำคือ 1 คนทานนะครับก็ถ้วยประมาณนี้ไม่ใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมใช้ก็คือจะเป็นกล้วยแช่แข็งนะครับใครซื้อกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามาเรากินเหลือใช่ไหมครับเราก็หั่นแล้วก็เอาไปแช่แข็งได้ผมมีวิธีการทำอยู่นะครับแล้วก็วิธีการเก็บเพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้วิธีการก็คือใส่ลงไปเลยนะครับ1ถ้วยสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเบอร์รี่ผมก็จะใส่บลูเบอร์รี่แช่แข็งนะครับใครจะใช้เบอร์รี่ชนิดไหนก็ได้นะครับจะเป็นราสเบอร์รี่จะเป็นแบล็คเบอร์รี่หรือจะเป็น acai ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ หลังจากนั้นผมจะเพิ่มโปรตีนนะครับโดยการใส่โปรตีนผงถั่วลันเตานะครับเพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายในตอนเช้าเนี่ยเราก็ควรจะกินโปรตีนเข้าไปด้วยนะครับใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีก็ใส่ไปเลยใครมีผง superfood อะไรก็สามารถใส่ได้อย่างตัวนี้เนี่ย1สกู๊ปเขาจะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 7-8 กรัมเลยนะครับต่อมาผมก็จะใส่ตัวนมนะครับให้แค่พอปั่นได้ไม่ต้องใส่เยอะ ค่อยๆเติมได้นะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าเบอร์รี่เรามันเปรี้ยวเกินไปหรือว่ามันไม่มีรสชาติเลยเพื่อนๆจะใส่น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวหรือน้ำเชื่อมเมเปิลก็ได้นะครับใส่ลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความอร่อยตอนเช้าก็ไม่อยากจะให้มีน้ำตาลเยอะเนาะเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงหรือถ้าใครแบบว่าเป็นมะเร็งนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวต้องการลดเลี่ยงการอักเสบของน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับกินแบบนี้ก็สุขภาพดีมากๆเลย เครื่องปั่นใครที่ไม่แรงเนี่ยเพื่อนๆต้องพักเครื่องปั่นสักนิดนึงนะครับแล้วเราก็ค่อยเปิดต่อนะแต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้าง เอาอยู่ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับมันจะมีความข้นมีความ thickness แล้วเราก็เทลงไปเลยนะครับ สูตรนี้มันเป็นเบอร์รี่นะครับผมก็จะเพิ่มความเป็นเบอร์รี่เข้าไปอีกนี่ จุกบลูเบอร์รี่นะครับใส่ลงไป ตอนเช้านะครับเรากินอาหารเช้าเนี่ยมันก็จะต้องมีธัญพืชนะครับเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกเม็ดฟักทองโปรตีนสูงมากครับตรงนี้เราสามารถตกแต่งเล่นได้เลยนะครับชอบกินอะไรใส่อะไรปรับใส่ได้ตามชอบเลย อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะเพิ่มความกรุบกรอบแล้วก็เพิ่มประโยชน์ให้กับเราก็คือเป็นพวกกราโนล่าอย่างนี้นะครับนี่ และปิดท้ายด้วยการท็อปปิ้งด้วยโยเกิร์ตนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มโปรไบโอติกให้กับร่างกายเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสมูทตี้โบว์สูตรที่1 เมนูต่อมาที่เราจะทำกันก็จะเป็นมอคค่าสมูทตี้โบว์นะครับ สูตรนี้เอาใจคนที่ชอบความขมๆเข้มข้นของช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นของกาแฟนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากๆ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นผมใช้แบบเดิมเลยก็คือกล้วยนั่นเองนะครับ เป็นกล้วยแช่แข็งใส่ลงไป แล้วผมก็จะใส่โปรตีนถั่วลันเตาของยี่ห้อ KK นะครับ ลงไปประมาณ1สกู๊ป เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย ใครจะไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะ ต่อมาผมก็จะเติมนมถั่วเหลืองนะครับ ประมาณ 80 ml หรือประมาณ 100 ml นะครับ รสชาตินะครับก็จะมีผงโกโก้หรือผงคาคาวนะครับ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงกาแฟนะครับ ไปประมาณ 1 ช้อนชา สูตรนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเติมน้ำตาลดอกมะพร้าวหรือว่าน้ำเชื่อมดอกมะพร้าวลงไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีรสขมเนาะ มันจะได้กินง่าย แล้วเราก็ ปั่นเลยนะครับ เหมือนไอศครีมมากๆ เราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยนะครับ โรยด้วยโปรตีนเมล็ดธัญพืชอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเมล็ดฟักทอง อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น cacao nib Cacao nib เนี่ยเวลากินกับพวกสมูทตี้แบบนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ มันจะเหมือนกินถั่วเลยนะครับ อัลมอนด์นิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีก แล้วก็กราโนล่านะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะใส่ลงไปนะครับ ก็คือตัว peanut butter นะครับ นี่ใส่ลงไป peanut butter เนี่ยมันจะมีความ เข้ากันมากๆกับพวกสมูทตี้รสชาติแบบนี้นะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมอคค่าสมูทตี้โบว์สูตรที่2นะครับ สูตรนี้เนี่ยเอาใจคนรักช็อกโกแลตแล้วก็ความเป็นกาแฟกาแฟนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่ทานกาแฟก็ตัดกาแฟออกได้เลย ใส่แต่ผงโกโก้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ combination หรือว่าองค์ประกอบของเมนูนี้เนี่ยเข้ากันทุกอย่างเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมากๆ สูตรต่อมาครับคือสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้โบว์นะครับ เมนูนี้ผม recommend มากๆสำหรับใครที่ชอบชีสเค้กเป็นพิเศษนะครับ โกงนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถกินรสชาติเหมือนชีสเค้กได้เลยนะครับ เริ่มต้นผมจะใช้เหมือนเดิมเลยคือกล้วยนะครับ กล้วยแช่แข็ง กล้วย 150 กรัมครับ ตามด้วยสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับ ผมใส่ไปประมาณสัก100 กรัม เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเพิ่มโปรตีนโดยการใช้ผงโปรตีนถั่วลันเตา KK นะครับ ใส่ลงไป 1 สกู๊ป นิดหน่อย ถ้าใครต้องการแบบว่าโปรตีนเยอะๆก็ใส่2สกู๊ป3สกู๊ปได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เอาไปแช่น้ำจนนุ่ม สามารถแช่ข้ามคืนได้นะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงก็ใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะนิ่ม หรือใครที่เร่งด่วนไม่มีเวลาสามารถแช่น้ำร้อนได้นะครับ ประมาณสัก 15 นาที เม็ดมะม่วงก็จะเริ่มนิ่มนะครับ เม็ดมะม่วงก็จะมีโปรตีนให้เราด้วย สมูทตี้สูตรนี้เป็นสมูทตี้ที่มีโปรตีนสูงมากเลยนะ ต่อมานะครับผมก็จะใส่พระเอกอีกหนึ่งตัวก็คือโยเกิร์ตนั่นเองนะครับ ใส่ลงไป จริงๆสามารถกินได้2คนเลยนะครับ แล้วก็ นมที่ผมใช้สูตรนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็น หัวกะทินะครับ หรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะครับ ใส่ลงไปนิดหน่อย เอาแค่พอปั่นได้ก่อน แล้วเราก็ปั่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง ชีสเค้กเนี่ยมันจะต้องมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ ผมจะใส่น้ำมะนาวลงไป ประมาณ1ซีก แล้วก็ปั่นจนละเอียดเลยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สีสวยมาก แล้วก็เทใส่เลยนะครับ สีสวยน่ากินมากเลยนะครับ แล้วเรามาแต่งหน้ากัน แน่นอนนะครับชีสเค้กเนี่ยมันจะอร่อย มันจะต้องมีความกรุบกรอบมี crumble หน่อย เราก็ใส่กราโนล่าลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไป ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับสตรอเบอรี่นะครับ เราก็จะวางแบบนี้เลย นี่ชีสเค้กเนี่ยมันจะใช้บลูเบอร์รี่ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้ ผมก็จะแต่งแบบนี้แล้วกัน ธัญพืช คราวนี้โรยอะไรก็ได้นะครับ ตามชอบเลยเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มความพิเศษนิดนึงก็คือใส่อัลมอนด์สไลด์นะครับ ที่ผมอบไว้ทำให้เพื่อนๆดูนะว่าเราสามารถใช้อะไรมาตกแต่งก็ได้นะครับ ผมจะเพิ่มความ superfood เข้าไปอีกนิดนึงก็คือจะใส่เมล็ดเชียลงไปด้วยนะครับ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสตรอเบอรี่ชีสเค้กสมูทตี้โบว์นะครับ นี่ ทำง่ายมากๆ แล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับ เหมือนตามร้านวีแกนคาเฟ่เลยนะ หรือว่าร้านอาหารสุขภาพที่เขาชอบทำนะครับ เราทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับ ที่บ้านแค่นี้เองนะครับ ก็ได้อาหารเช้าอร่อยๆ แล้วก็โปรตีนสูงมากๆเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 3 เมนูที่ผมมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะลองไปทำดูนะครับ เมนูทั้ง 3 เมนูนี้ผมบอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วก็มีประโยชน์สารอาหารเยอะมากๆเลยนะครับ และผมก็มีเคล็ดลับให้กับเพื่อนๆนะครับ ง่ายๆเลย เราสามารถซื้อ superfood นะครับ พวกผงเคล ผงผักต่างๆ ผงอาซาอินะครับ หรือว่าผงอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์นะครับ พวกผงสาหร่ายสไปรูลิน่าอะไรพวกนี้เราสามารถเอามาทำสมูทตี้โบว์ได้นะครับ สามารถเพิ่มคุณค่ามูลค่าแล้วก็รวมถึงสารอาหารต่างๆในสมูทตี้โบว์ให้เวลาเรากินตอนเช้าเนี่ยจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสารอาหารที่ครบถ้วนด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมได้รับสปอนเซอร์จาก KK โปรตีนถั่วลันเตาออร์แกนิกนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายมากๆสำหรับการปั่นสมูทตี้แบบนี้ทำให้เราสามารถมีโปรตีนในตอนเช้าได้นะครับ บางทีเรากินแค่ผลไม้ปั่นอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เราขาดโปรตีนไป แล้วก็หลายครั้งเนี่ยผลไม้ต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกน้ำตาลใช่ไหมครับ ถ้าเราได้รับน้ำตาลในปริมาณตอนเช้าที่มากๆ แล้วเราขาดโปรตีนไปด้วยเนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันมีการเหวี่ยงเกิดขึ้น แล้วก็รวมถึงมันไม่อยู่ท้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาดโปรตีนไปในช่วงเช้า ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เร่งรีบไม่มีเวลาแล้วก็อยากจะหาโปรตีนสำหรับคนที่ทานวีแกนทาน plant-based อยู่แล้วนะครับ โปรตีนถั่วลันเตาเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจในคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองอร่อยแน่ๆ สุดท้ายนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนอยากสอบถามอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาแชร์สูตรใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ลองไปฝึกทำตามกันดูนะครับ และเดี๋ยวเราเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ